นี่แหละคือโปรแกรมที่ถูกออกแบบมาเป็นอย่างดี เพื่อจะสามารถช่วยยกระดับการทำงานในอู่ซ่อมสีและตัวถังของคุณได้เป็นอย่างมาก ด้วยขั้นตอนการทำงานที่ง่ายๆไม่ซับซ้อน แต่ว่าสามารถเข้าถึงรายละเอียดสำคัญสำคัญของเนื้องานได้ ผู้บริหารและแอดมินนะครับสามารถบริหารงานจัดการได้ทุกที่ทุกเวลา จะเรียกดูเมื่อไหร่นะครับจัดการเมื่อไหร่ก็ได้ทั้งหมด ระบบการจัดเก็บรูปภาพที่ทันสมัยนะครับให้ภาพคมชัดระดับสูง ไม่ว่าคุณจะดูผ่านคอมพิวเตอร์นะครับแท็บเล็ตหรือในมือถือ หรือจะส่งเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ เพื่อเคลมกับบริษัทประกันก็ทำได้อย่างง่ายดาย ในเชิงธุรกิจนะครับถ้าคุณก้าวนำหน้าคู่แข่งหนึ่งก้าวคุณก็ได้เปรียบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับการอัปเกรดเรื่องเทคโนโลยี ถ้าคุณตามไม่ทันนะครับอาจจะเสียหายหนักได้จริงไหม ผมอยากจะยกตัวอย่างเรื่องหนึ่งให้ฟังนะครับ ถ้าเราก้าวตามเทคโนโลยีไม่ทันนะครับ เราอาจจะ ก้าวตามคนอื่นได้ ถ้าคุณจำมือถือยี่ห้อหนึ่งนะครับเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับจำได้ไหมครับยี่ห้อโนเกียนะครับเขาเป็นมือถืออันดับหนึ่งในตอนนั้นนะครับยอดขายมหาศาลมโหฬารนะครับ เขาใช้ระบบปฏิบัติการ Symbian ผู้บริหารก็ทุ่มงบประมาณนะครับที่จะพัฒนาระบบจากปฏิบัติการ Symbian นะครับ เปลี่ยนไปเป็น Maemo พัฒนาก่อน iOS นะครับและ Android ด้วยซ้ำ ให้งบนะครับมหาศาลเลยในการพัฒนา แต่แล้วก็ไม่ได้พัฒนาต่อนะครับเพราะว่าเชื่อลูกน้อง ลูกน้องบอกว่าระบบเดิมๆดีอยู่แล้วนะครับไม่ได้ปรับเปลี่ยนไม่ได้ก้าวตามเทคโนโลยีให้ทัน สุดท้ายเป็นยังไงครับ ก็ส่งผลเสียหายอย่างหนักมากนะครับ ถ้าถามเด็กรุ่นใหม่สมัยนี้รู้จักมือถือยี่ห้อโนเกียไหม หลายคนบอกไม่รู้จักแล้ว อันนี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนนะครับที่เห็นได้ชัดนะครับสำหรับการก้าวตามเทคโนโลยีให้ทัน ถ้าเราตามไม่ทัน เราอาจจะเสียหายหนักได้ ด้วยโปรแกรม Auto Speed นี้นะครับจะช่วยให้คุณก้าวนำคู่แข่งไปในหลาย ๆ ด้านด้วยกันนะครับด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ซึ่งเดี๋ยวจะมาดูกันว่าโปรแกรมนี้นะครับจะช่วยบริหารงานอู่ซ่อมสีและตัวถังของคุณ ทั้งในประสิทธิภาพการทำงานและการบริการของลูกค้ายังไง